สวัสดีค่ะ มาดูบ้านมะเขือเทศจ้ะ ปลูกแตงกวาด้วยสองต้นจ้ะ มะเขือเทศมีห้าต้นจ้ะ ตอนนี้ออกลูกแล้วเนาะ แล้วก็มาดูวิธีทำยังไงให้มันลูกดกแล้วก็สุกหมดทุกลูกตอนหนาวมาเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ นี่จ้ะ มันก็เป็นพวง เห็นไหม เนี่ยเป็นพวง มันมีลูกจ้ะ หนึ่งพวงเนาะ สองพวงจ้ะ สองพวง สามพวงเนาะ พวงที่สี่ยังไม่ออกจ้ะ เราต้องรอถึงพวงที่สี่เนาะ พอพวงที่สี่ออกเนี่ย พวงนี้เนาะ เราก็ต้องเด็ดยอดมันออกจ้ะ เวลานั้นหนาวมามันจะได้สุกทุก เขาเรียกอะไร ทุกพวงเนาะ ตอนนี้เราก็เด็ดแขนงออกจ้ะ เนาะ เราก็เด็ดแขนงจ้ะ แขนงออกแล้วก็เด็ดเนาะ ไม่ให้มันมีแขนงหลายจ้ะ ต้นนี้มีไหมแขนง ต้นนี้ยังไม่มี ฉันเด็ดเรื่อยเรื่อยเนาะ ต้นนี้มีกี่ช่อละ หนึ่ง สอง สาม มีสามพวงเหมือนกันจ้ะ เนาะ แขนงจะเด็ดออก ต้นนี้ฉันกลัวมันไม่รอด ฉันเลยเอาต้นน้อยมาไว้ด้วยเนาะ ถ้าเกิดว่ามันรอดก็เอาต้นน้อยทิ้งเนาะ จ้ะ เด็ดแขนงออกจ้ะ หนึ่งพวง สองพวง สามพวง เนาะ เดี๋ยวก็รอพวงที่สี่ก่อนจ้ะ เราค่อยเด็ดยอดมันเนาะ เด็ดยอดออก แต่ตอนนี้เราก็เด็ดแขนงมันไปเรื่อยจ้ะ เวลามันออกแขนงเราก็เด็ดเนาะ แขนงจ้ะ นี่นะ ปลูกแตงกวาด้วยจ้ะ แตงกวาลูกใหญ่ลูกยาวจ้ะ กินไปแล้วสี่ลูก <laughs> เนาะ เก็บกินไปแล้วสี่ลูก ถ้าใบดกเดี๋ยวก็ต้องเด็ดใบออกจ้ะ ใบเยอะเกินเนาะ เดี๋ยวมาเอาใบออกเพื่อช่วยมันจ้ะ ต้นนี้ก็มีหนึ่งพวง สองพวง สามพวง เอาสี่พวง ทำไมมีเร็วแท้ต้นนี้ <laughs> ก่อนเพื่อนจะต้องเด็ดยอดแล้วเนาะ อย่างนั้นเอาไว้สักห้าเนาะ เออ ฉันปลูกเร็วด้วยแหละปีนี้เนาะ เดี๋ยวรอมันได้สักห้าช่อค่อยเด็ดยอดมันเนาะ เนาะ แตงกวาก็ดกอยู่จ้ะเนาะ ว่า <laughs> เมื่อกี้นี่ไม่เห็น เมื่อกี้ไม่เห็นเนาะ ลูกยาวยาวเท่าแขนจ้ะ ต้นนี้ก็แคะหน่อย เพราะว่าปลูกแบบว่า เออ เดี๋ยว ฉันปลูกแบบว่า ก่อนกำหนดแบบเขายังไม่ถึงเวลาปลูกอะ แต่ฉันปลูกก่อนอะ แบบว่าอยากกินก่อนเนาะ <laughs> อยากกินก่อนก็เลยปลูกก่อนจ้ะ <laughs> ดกมากเนาะ <laughs> แต่ว่าใบเยอะเกิน เอาใบออกหน่อยเนาะ <laughs> นี่แตงกวาต้นหนึ่ง เห็นไหม ต้นนี้ก็กินลูกไปแล้วสี่ลูกจ้ะ แตงกวาน้อย ต้นนี้ลูกน้อยเนาะ สวยนะ จ้ะ ก็ดูแล เด็ดแขนงจ้ะ เนาะ นี่แขนงออกอย่างนี้เด็ดเลยจ้ะ นะ เดี๋ยวพอมันได้สี่ช่อ เราค่อยเด็ดยอดจ้ะ แต่ต้นนี้ฉันจะเอาห้าช่อเนาะ นี่ ปีนี้มันเป็นเตี้ยเนาะ เป็นพันธุ์เตี้ยเนาะ ทุกที่ฉันซื้อกับตลาดไง อันนี้ฉันปลูก ต้นนี้ฉันปลูกเพาะเองเนาะ ที่ฉันเคยทำคลิปอะ ฉันเพาะเอง หลายต้นเลยเนาะ เอาผักเสี้ยนฉันก็งอก <laughs> ฉันเคยหว่านเม็ดผักเสี้ยนไว้ในนี้เนาะ ลูกมะเขือเทศก็งอก ฉันน่ะปลูกมะเขือเทศก่อนกำหนดเนาะ ที่เขาปลูกกันน่ะ มันหนาว ฉันก็เลยจุดเทียนด้วยนะ เวลาวันไหนหิมะตก ลูกเห็บตก ฉันก็จุดเทียนน่ะ <laughs> เนาะ ช่อมันน้อยด้วยเนาะ เออ น้อยนะ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกกันจ้ะ นี่แหละจ้ะ วิธีดูแลจ้ะ เนาะ ก็รดน้ำมันทุกวันจ้ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอากาศร้อนมาก เราก็เอา เขาเรียกสแลงเนาะ มาทำบังแดดให้มันนะเนาะ ฉันซื้อมาจากไทยนะพี่น้อง ที่กันแดดให้มันนะ <laughs> จ้ะ แล้วก็ หนาวก็จุดเทียนเนาะจ้ะเนาะ หนาวจุดเทียน ร้อนก็ทำร่มให้ <laughs> เนาะ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกกันจ้ะเนาะ ก็ดูแลแบบที่ฉันบอกนี่แหละจ้ะ เอาแขนงออกเนาะ รดน้ำ เดี๋ยวพอมันครบสี่ช่อเราก็เด็ดยอดเลยจ้ะ จะได้สุกก่อนหิมะมาเนาะ ก่อนหน้าหนาวมาจ้ะ จ้า โอเคจ้ะ ที่มาชมคลิปด้วยกันเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ช่วงนี้ก็โอเคอยู่เนาะ มีคนดูอยู่ประมาณห้าหกคนก็ไม่เป็นไรจ้ะ <laughs> โอเค โอเคอยู่ <laughs> ยังทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้ะ มาชมด้วยกันเนาะจ้ะเนาะ ชมสวน คนชอบสวนชอบดอกไม้จ้ะเนาะ จ้ะ เนาะ ดอกมะเขือเทศก็สวย <laughs> โอเคจ้า สวัสดีจ้า